ไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ มารีร่ำไห้เปิดใจเลิกลากับกันนภัทรได้บทเรียนรักอย่ารีบร้อนค่ะ จากกรณีที่คู่รักนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์กับนักร้องหนุ่มกันนภัทรได้เลิกลากัน และก่อนหน้านี้นะคะฝ่ายชายก็ได้ออกมายอมรับผิด พร้อมทั้งเผยว่าครั้งนี้ไม่มี return ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2563 สาวมารีเบรินเนอร์ได้มาร่วมงานบวงสรวงละครเรื่อง Lady บานฉ่ำที่ X Studio ประทุมธานี ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ในมุมมองของเธอว่า
คือเขาก็เต็มที่แหละเขาเต็มที่ที่สุดของเขา
อืม อืมเรารู้สึกเสียใจมากไหมมารี
อืม
กับความรักครั้งนี้
ก็แต่ก็โอเคดีขึ้นแล้วจริง
เออ
เรา move on แล้วใช่ไหมอ่า
ๆดีขึ้นแล้วจริงๆแค่แบบเหมือนตื่นเต้นแล้วก็
วันนั้นใครเป็นคนตัดสินใจพูดคำว่า
ตัดสินใจเออ เออขอเลิกจบกัน
จบกัน
มัน ไม่สำคัญหรอกจริงๆแต่
อืม
แต่
ก็ยอมรับว่าโอเคมันก็เป็นไปแบบนี้แหละเราก็
มัน
แต่
ทำใจ
ณวันนี้เรา move on แล้วใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ทำได้
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบมันยื้อแบบจบไม่จบสักทีเรื่องที่ผ่านมาข่าวต่างๆมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างนี้ไหมคะรักรักเลิกเลิกอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็
สำหรับหนูไม่เกี่ยวคือหนู รักคือรัก
อืม
สู้คือสู้
อืม
คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหนูก็รู้ว่าแบบ ก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
เรื่องบุคคลที่สามเขาบอกไม่มีเกี่ยวข้องแน่นอนคือไม่มีจริงๆใช่ไหมมารีหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ว่านอกจากไปหาคนอื่นหรือว่าคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยเรื่องครอบครัวอะไรด้วยอะไรด้วย
คนรอบข้างครอบครัวเราด้วยครอบครัว
คือแบบถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นอะไรคือไม่มีแน่นอนคือมัน
อ่า
เราก็เชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบเขาทำตัวดีมาก
อืม
เรื่องนี้แต่คือแค่แบบ คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือแค่คนเราเหมือนโตมาไม่เหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันแล้ว
อ่า
ความคิดมุมมอง ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล
เออ
ก็ไม่เหมือนกัน
อย่างครอบครัวอะค่ะหลายคนจับ
พื้นฐานครอบครัวต่างกันใช่ไหมมารีจะบอกกำลังจะบอกพื้นฐานครอบครัวเรามาต่างกันมันก็เลยมุมมองความคิดเลยต่างกันทำให้ไปกันจุดนี้ไม่ได้
หลายคนจับ
มันก็ คือมัน คืออย่างที่หนูบอกหนูว่ามันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไรแต่แค่แบบว่า
อืม
สุดท้ายอะ ถ้าเรา คือถ้าเราสลับกันนะเราต่างคนก็อาจจะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้
เออ
คือมันก็คือวิธีการเติบโตของแต่ละคนหรือว่ามุมมอง ชีวิตหรือแบบหน้าที่หรือ ความต้องการแบบของแต่ละคนว่าโอเคเป้าหมายในชีวิตณจุดนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกัน
อืม
ก็เลยทำให้ เหมือนแบบ เอาชนะ แบบทุกอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันยากไหมคะมารี กับกว่าจะตัดสินใจที่จะจบกันตัดสินใจยาก
ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะก็กระทันหันอยู่
อืม
<laughs> แต่ก็
ตอนนี้ move on ได้ไปไกลหรือยังฮะ
บางวันก็มันจะดีบางวันก็
อืมเราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นทำใช่ไหมอืม
หาอะไรทำไปเรื่อยๆค่ะก็พยายามแบบ
อืม
ตั้งใจทำงานแบบหากิจกรรมทำออกกำลัง
อืม
รู้ว่าเป็น
กายอะไรอย่างเงี้ย
บทเรียนของเรา
ก็ คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา ทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรเงี้ย
อย่างที่ผ่านมามารีคือคนที่ไปหาครอบครัวกันบ่อยมากเหมือนกันที่บ้านอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์กับเรากับครอบครัวของเขา
ก็ไม่ได้เจอหรอกค่ะ
อืม
ไม่
ตอนนี้คือได้ไม่ได้คุยกันแล้วใช่ไหมฮะกับพี่กันหรือว่าอะไรกับกันเองอะไร
ได้คุยไง
อืม
มันไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันเหมือนก่อนหน้านี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ความเป็นทำไมก็ยังงง
อืม
คือ สำหรับหนูก็ไม่รู้อนาคตอาจจะได้แต่ว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้
มัน
ขอทำใจก่อน
ก็ยัง
มันจะทำให้การทำงานมันยากขึ้นไหมครับมารีเพราะเรา
อยู่ช่องเดียวกันแล้วก็อาจจะโฟกัสว่าเราอยู่ช่องเดียวกัน
อยู่ช่องเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คิดว่า เขาก็อยู่ใน มันคนละ
อ่าหมู่คนละมุม
ค่ะคนเราคนแล
คนละโซนกันก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อ่า
ครั้งนี้ถือเป็นความรักที่เราเจ็บที่สุดในชีวิตเลยไหมคะ
อืมอืม
ก็ มันวัดกันไม่ได้หรอก
ผิด
อืม
มันทำให้เรากลัว
หวังกับความรักครั้งนี้ไหมมารีเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ
เออทุ่มเทมากหลายคนก็เห็นความทุ่มเทของเรากับความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังทุ่มเทมากกับความรักในครั้งนี้
ก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก
อืม
ครั้งต่อไปเราจะกลัวไหมคะกลัวที่จะแบบรักใครสักคนไหม
ค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ที่เราจะไปได้
หนึ่งปียังจะเลือกพี่กันอยู่ไหมคะ
ยังจะคบกับเขาไหม
ไม่รู้ก็ถ้าณจุดนั้นก็คงต้องเลือกอะเพราะเราก็
ตอนนั้น
ก็ณจุดนั้นมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเลือก
แสดงว่ารู้สึกว่าเราไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมา
อืม
ก็ไม่หรอกทุกอย่างมันก็คงแบบมีเหตุผล
อืม
ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นหรือแบบ
อ่า
ความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างครับมารี
ก็สอนให้ อย่ารีบร้อน <laughs> ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืมอะไร
แสดงว่าการออกตัวแรงตอนแรกๆก็มีผลกับความรักเหมือนกัน
คือสำหรับหนู คำว่าออกตัวแรงหมายถึงกับสื่อหรือกับอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูไม่นะคือหนูรู้สึกว่า
หมายถึงว่า ภาพที่
คือรักจะแสดงออกยังไงคือหนูไม่ได้เก็บมุมมองของคนอื่นมาคิด
อืม
เท่ากับความรู้สึกที่มีแต่บางทีถ้าเกิดเราแบบ
อ่า
คือหมายถึงว่าหนูหมายถึงว่าเร็วในแง่ของแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
อายุห่างที่ผ่านมาคนก็โจมตีกันหนักเหมือนกันนะคะมารี พอข่าวออกมา เป็นยัง บ้างครับสำหรับเรารู้สึกยังไง
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเหมือนแบบ
อืม
มันหนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า
อืม อืม
ก็ประมาณนั้นเออ
มารี สำหรับคุณที่ให้กำลังใจเราอ่ะสำหรับคุณที่
ประมาณนี้
สำหรับคนที่ให้กำลังใจเรา
ให้กำลังใจเราตลอดคอย support เราตลอด
แฟนๆเลย
แฟนๆเราแฟนคลับเราที่ให้กำลังใจเราคอย support เราตลอดเลยเห็นใจเราเห็นอกเห็นใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณที่คอยแบบ ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
อืม
ก็ move on ไปพร้อมๆกัน